สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้บ้านเราบ้านไร่นะคะ กลับมาพบกับทุกคนอีกแล้ว เราตอนกิ่งพันธุ์มะนาวแป้นทวายไว้นะคะ ก็มีจำหน่ายไปบ้างแต่ที่เหลือต้นไม่สวยค่ะ เราก็เลยจะลงปลูก ที่เพื่อนๆเห็นนั่นก็คือเราลงไปละ แต่เราว่าเข่งมันเล็กไปหน่อย เราก็เลยวันนี้เราก็เลยจะปลูกลงในเข่งที่มีไซส์ใหญ่กว่าเก่านะคะ ลงในเข่ง ลองดูซิว่ามันจะออกดอกออกลูกดกไหมที่เขาบอกว่ามันปลูกโชว์ในเข่งแล้วดีนะคะ เดี๋ยวเราจะลองทำกันดูค่ะ อุปกรณ์ของเราก็จะมีเข่งค่ะ อันนี้น่าจะเป็นเบอร์เข่งสีดำขนาด S นะคะ ที่เราซื้อมาจาก ที่เขาจำหน่ายนะคะไปซื้อมา แล้วก็มีกิ่งพันธุ์ที่เราชำไว้แล้ว อันนี้เราชำไว้ประมาณไม่ถึงเดือนค่ะ ไม่ถึงเดือน แล้วก็มีถุงปุ๋ยที่ใส่ใส่ดินมานี่แหละค่ะ เราก็ตัด ตัดออกเพื่อรองขอบขอบเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราลองมาทำกันดูค่ะ นี่ค่ะ เราก็เอาถุงปุ๋ยที่เราตัด บุไว้ข้างๆนะคะ ขอบขอบพอ ตรงก้นเราไม่ต้อง เราไม่ต้องวางอะไรนะคะ ให้น้ำมันระบายลง อันนี้เราก็กันว่าน้ำดินมันจะออกนะ มันจะออกจากเข่ง ขอบเข่ง เนี่ยค่ะเรานั่นเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราใส่ดินให้เต็ม นี่ค่ะ เราก็เทดินไว้เต็มเข่งแล้วเนาะ ก็แบบร่องกลางเลย ของเราก็จะเป็นต้นที่ชำไว้แล้วประมาณสองอาทิตย์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่ารากเดินดีไหมเดี๋ยวเราจะฉีกดู นี่ค่ะ นี่สองอาทิตย์ รากยาวแล้วค่ะ รากเดินยาวแล้วนะคะเราก็จะลงปลูกเลย นี่สวยมาก นี่ค่ะ นี่ค่ะเราก็ลงปลูกเลยเบอร์เข่งถ้าเขาเรียกตามนี่ก็น่าจะเป็นเบอร์สองค่ะ เบอร์สองเข่งเบอร์สองเนี่ยค่ะปลูกเสร็จเรียบร้อยละ เดี๋ยวเราจะมาดูความคืบหน้าอีกสัก สองอาทิตย์ เดือนนึงนะคะ ว่ามันจะแตกเป็นพุ่มดีไหม อันนี้เราลงไว้แล้วค่ะ แต่มันเป็นไซส์เบอร์ไซส์เบอร์สาม เนี่ยเบอร์สามมันเล็ก เราก็เลยว่าเราจะลองไซส์ใหญ่ดู ไซส์เบอร์สาม นี่ลงได้สองอาทิตย์เหมือนกันค่ะ นี่มันแตก มันเป็นต้นที่ไม่สวยค่ะ ที่เราไม่ได้ส่งขายนะ มันไม่สวยเราก็เลยปลูกไว้ ปลูกไว้เดี๋ยวเผื่อโชว์เผื่อลูกออกดก เราก็มาจะมาลงให้เพื่อนๆได้ดูกัน เดี๋ยวเราจะพาไปดูต้นที่เราลงปลูกไว้พร้อมกันนะคะ ลงล้อยางเนาะ เดี๋ยวพาไปดูค่ะ นี่ค่ะทุกคน ต้นที่เราลงไว้ประมาณยังไม่ครบไม่ถึงเดือนนะคะ สองอาทิตย์กว่าๆ เราลงไว้นี่ เห็นไหมคะ มันแตกยอดแล้ว แล้วก็ออกดอกด้วย ไหนไหนไหนดอกอยู่ไหนนี่ไง มันออกดอกด้วยค่ะ ก่อนดูก่อน มันเป็นต้นที่ไม่สวยนะคะ พอนั่นอ่ะ พอปลูกมันอ่ะ มันมันออกแตกยอดดีมากเลยค่ะ ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ นี่ค่ะ ปลูกไว้ นี่นี่ต้นนี้ค่ะ นี่เห็นคะทุกคน ดอกมันออก แต่เราคิดว่าเราจะไม่ปล่อยมันไว้นะคะ เดี๋ยวพอสักพักเราจะเด็ดทิ้ง เอาไว้ดูเป็นชื่นชื่นตาชื่นใจสักก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยเด็ดทิ้งค่ะ เราไม่ปล่อยมันไว้ เดี๋ยวต้นนี้ ต้นมันยังเล็กเนาะ เราเราอยากให้มันเป็นพุ่มก่อนค่ะ แล้วเราค่อยปล่อยมัน อันนี้เราก็เอาล้อยางเหมือนเดิมค่ะ เราปลูกของเราเหมือนเดิม ล้อยาง แล้วเราก็เอาดินค่ะ ที่เป็นใบก้ามปูอะค่ะ หมักกับขี้วัว ผสมกัน นี่ค่ะ ต้นนี้ตอนแรกที่มาปลูกอ่ะ มันไม่มีใบเลยนะคะ ใบมันน้อยมากนี่ค่ะ ทุกคน มันแตกยอดแล้วเห็นไหมคะ แตกยอดละนี่ประมาณ คือเราปลูกพร้อมกับที่ลงเข่งเล็กอะค่ะ สองอาทิตย์ได้ สองอาทิตย์ นี่ค่ะ ส่วนในนี้เราเพิ่งลง เพื่อนๆดูนะคะ ต้นมันไม่สวยนะคะ แต่อันนี้ที่เพิ่งลงก็จริง แต่เราก็ชิมชำไว้พร้อมๆกับรุ่นรุ่นเดียวกันค่ะ เพราะว่ารุ่นเดียวที่เราตัดกันเนาะ เราตัด เราตัดกิ่งตอนปุ๊บ สามต้นนั้นเราลงเรียบร้อยก่อนไปแล้ว แต่อันนี้เราจะชำไว้ เพราะว่าเราไม่มีดิน วันนี้เราก็เลยไปหาดินมาที่เป็นใบก้ามปูหมักกับขี้วัวนะคะ เราก็เลยมาลงสองต้น แต่อันนี้รากเดินสวยค่ะ รากเดินสวยเหมือนที่เราลงในเข่งเลย รากเดินสวยแล้ว แต่กิ่งมันไม่สวยแค่นั้นเองค่ะ กิ่งมันไม่สวยเราก็ไม่ขาย แค่นั้นเอง กำลังแตกสวยเลยค่ะ แต่เราจะไม่ไว้ดอกแล้วค่ะ เราไม่ปล่อยหรอก เดี๋ยวเราจะตัดทิ้ง ส่วนที่ตอนนี้ก็คงอีกสักประมาณกลางเดือนค่ะ สักประมาณกลางเดือน รากก็คงจะออกแล้ว เดี๋ยวเราก็จะต้นสวยๆเราก็จะขายบ้างนะคะ ไม่สวยเราก็จะเราก็จะลงค่ะ ลงให้มันเต็มเลย เต็มไร่เราเลย เพราะคิดว่า อากาศที่นี่มันร้อน เป็นต้นมะนาว เป็นชนิดเดียวที่มันมันทนความร้อนได้ดีมาก ก็น่าลองปลูก ไปค่ะ เราก็เออเราไม่ค่อยมีเวลามารดน้ำมันเนาะ วันเว้นวันเราถึงจะได้มารด ก็เลยเดี๋ยวว่า เอากิ่งที่ไม่สวยนี่แหละค่ะมาลงปลูกให้เต็มเลย ให้เต็มไปเลย ตอนนี้ที่บอกว่าฝนจะตกที่นี่ก็ไม่ตกเลยค่ะ อากาศร้อน อันนี้เรากิ่งไม่สวยเราก็ลง ลงไปค่ะ ลงทิ้งไว้ โอเคค่ะ งั้นคลิปคลิปนี้เราขอพอแค่นี้นะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า แต่ไม่รู้ว่าโอกาสจะได้ถ่ายนี่เมื่อไหร่นะคะ แต่ก็เพื่อนๆก็คอยติดตามเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ติดตามและให้กำลังใจกันค่ะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ เนี่ยค่ะ ในส่วนที่เราปลูกแล้ว เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ใน ที่ร่มแดดลำไรนะคะ ไว้สักหนึ่งเดือนก่อนเนาะ แล้วพอ รากมันเดินดี มันเริ่มแตกใบเลยอะค่ะ เราจะไปไว้ที่แดดกลางแจ้งเลย แล้วรุ่นนี้เราจะปล่อย ในเข่งเนี้ย เราจะปล่อย ปล่อยลูก ปล่อยดอกปล่อยลูกให้เลยค่ะ